รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2566 ของนายสัญญาสนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพานกลุ่มโรงเรียนดุง1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตที่ 3 เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2562 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านปอพาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียน 129 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 คน บริหารงานโดยนายสัญญาสนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน และหัวหน้างานทั้ง 4 ฝ่ายดังนี้ นางสงวนศรีสันทัด หัวหน้าบริหารงานงบประมาณ นางสาวอรทัยหังสาบุตร หัวหน้าบริหารงานวิชาการ นายจักริดพันโพคา หัวหน้าบริหารงานบุคคล นางสาวจันไทยชัยตา หัวหน้าบริหารงานทั่วไป การปฏิบัติหน้าที่ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 การจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา นโยบายที่เป็นปัจจุบัน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนให้สอดคล้องเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงตามบริบทของโรงเรียน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตามการประเมินผลการเรียนรู้ของครู ในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีระบบและการดำเนินการตามระเบียบงบประมาณ การเงิน การคลัง ภาครัฐ ถูกต้องตามกฎหมาย มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการกำหนดมาตรฐาน ภาระงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีแผนการสรรหาและพัฒนาความรู้ทักษะ มีการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้เหมาะสม เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรอยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการตามรูปแบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกขั้นตอนตามบริบทของโรงเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริการ พัฒนาหลักสูตรและประยุกต์ใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการ และความจำเป็นของโรงเรียน ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน มีการบูรณาการด้านคุณธรรมและจริยธรรม 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกัน เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ มีสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับเนื้อหาสาระการเรียนรู้ โดยนำไปปฏิบัติสอนจริงในรูปแบบ Active Learning 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้อง ผู้ปกครองและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปอพาน ยังเป็นโรงเรียนเครือข่ายเด็กไทยฟันดี ซึ่งในกลุ่มอำเภอบ้านดุง มีโรงเรียนเข้าร่วมจำนวน 9 โรงเรียน โรงเรียนบ้านปอพาน ได้รับการประเมินระดับประเทศ และได้รับโล่รางวัลระดับทอง ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านปอพาน ยังได้ดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขภาพปากและฟันที่ดีของนักเรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีแผนพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ประชาชนทั่วไป และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 5.2 การนำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีแผนการดำเนินงานในการส่งเสริมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และสามารถตรวจสอบได้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2566 ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาเพื่อยกระดับจากการอ่านออกเขียนได้ เป็นการอ่านคล่องเขียนคล่องของโรงเรียนบ้านปอพาน ปีการศึกษา 2566